อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย มาน้องถ้ำน้องถ้ำน้องถ้ำจ๋าขอหน่อยนะจ๊ะ ทุนมาหนึ่งพันเหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆ ขอเถอะ <laughs> หลังจากที่แบบเอ้ย ก่อนหน้านี้ก็คือแบบ มันก็มีความปัง และมันก็มีความโดดนะ ภายในเวลาแบบแป๊บๆ อ่ะมารู้กันว่าผมจะโอเคหรือเปล่าในรอบนี้ มามามา ขอจัดการเปิดในการซื้อ มา สาธุ สาธุ มาแบบ มาแบบไม่ได้ตามกลุ่มนะรอบนี้ โอ้โห สวยครับ โอ้โห ยังไง ผักเขียวก็น่าจะได้อยู่นะ ซื้อห้าร้อยรอบนี้ เอ้ย มานิดนึง โอเคครับ อือหือ เป็นการเปิดที่แบบยับทุกรอบ แต่ก็ไม่เข็ดไม่หลาบ อ่ะ เป็นการเปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท ขาดทุนยับไม่ถึงครึ่ง ขอแตกนอกครับ จริงๆสาวถ้ำถ้ามันแตกดีๆอ่ะ มันมาดีๆอ่ะ มันก็โอเคนะเพื่อน แต่รอบนี้ช่วงหลังรู้สึก มันจะ กินหัวกันอยู่ละ <laughs> เอาวะ เรามันนักสู้นะ สวยครับ สแกตเตอร์ เต้าเต้า เอ้ย ไอ้ไอ้ มาตัว ตัวมาตัว ไม่ค่อยอยากจะแบบ ไม่ค่อยอยากจะได้เลยนะ โอ้โห แก้มือให้หน่อยนะ แก้มือให้หน่อยครับ อืม สวย เคครับ สวย เคครับ อือหือ ขอแก้มือหน่อยครับ อือหือ อื้อหือ ไม่ว่าจะเข้าเองหรือว่า ซื้อนะ ยับครับ อ่ะ รอบนี้ดีหน่อยได้สองร้อย สองร้อยสองบาท ไปกันต่อครับ โอ้ย หน้าม่วงครับ หืม ผักเขียว โอ้โห บักเค อืม ยังไง สวยครับ ก็เลยดูเงียบๆนะ ผมขอขึ้นเบ็ดยี่สิบเลยแล้วกัน คือแบบ อ่ะ ออโต้ไปออโต้ อุ้ย ยังไง โอ้ ใครจะไปเกมไหนช่วงนี้ระวังเลยนะ สำหรับคนดวงอ่อน <laughs> คนดวงแข็งก็ ก็จัดได้นะ แต่ว่ายังไงก็ขอให้หักห้ามใจ อุ้ยสวยครับ โอ้โห ยี่สิบแตกนอก เปิดออโต้ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อุ้ย ได้อยู่นะ มาดี สวยครับ A ไหม J ไหม มาวายเชื่อม อือหือ อือหือ มาครับสวย อืม มาดีนะ ยังไง หน้าหน้าทอง โอ้โห สิบมาได้อยู่ครับ ขอนะ เฮ้ย อื้อหือ ขอภายในความเด้งของโปรแกรม <laughs> เออ เฮ้ย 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 อื้อ น้องทำน่ารัก น่ารักชึกชัก ไปครับ เบ็ดยี่สิบ ขอเถอะนะ สักทีนะครับ นะ น้องทำ โอ้โห ไม่จ่ายเลยอะ ออกกดเองหนึ่งทีหนึ่ง หยุดเองครับ โอเคได้ สวยครับ มาวายเชื่อม อือหือ อือหือ โอ้ สวย บักเคได้อยู่ คิวครับ อือหือ มา อื้อหือ สวยงาม โอ้ โอ้ย สองพันสาม สองพันสามครับ สองพันสาม มา มาแล้ว โชค โชคกูมาแล้ว อื้อหือ คือเม็ดเดียวนะ อ้าย เอาวะ เม็ดเดียว ขอไปอีกเล็กน้อย สองพันสี่ร้อยสิบหก บาท ทุนมา หนึ่งพัน ครับ ตอนนี้ สามพันสาม สวย ยังไง มาดิ bet สิบไม่ขึ้นนะ bet ยี่สิบมาอย่างปังครับ บอกเลย เราเอาแค่หอมปากหอมคอนะ คือเราไม่ได้จำเป็นต้องแตกเยอะในแต่ละรอบ เราแค่อาศัย อาศัยความปัง อาศัยความแบบ เอาคืนนะ โอเคครับ ถ้าคนโลภมากๆอ่ะ อย่างยังไงเขาก็ไปต่อนะ เขาจะเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆ แต่เรามันแค่พอได้เนี่ย เขาปัดเศษนะเพื่อน กำไรสองพันดีแล้ว กำลังดีนะสามพันเนี่ย โอเคครับ สวย โอเคครับ สวยได้อีก ได้อีกครับ เพอร์ฟุก สวยครับ สวยครับ มาสวยเลย อือหือ bet ยี่สิบกำลังดี เชื่อสิว่าถ้าเราขึ้น bet อะไอ้เหี้ยมันมันมันดูดแบบดูดยับเลย แล้วมันก็จะไม่จ่ายด้วย อันนี้คือหลักความเชื่อของตัวเองนะ เพราะเคยเคยขึ้นละ เคยขึ้นแบบ ขึ้น bet พอขึ้น bet เท่านั้นแหละ มันเอาเราคืนแบบ ยับเลยอะ แล้วก็กลับหวนหวนคืนไม่ได้ด้วย สวย อืมโอ้กำลังดีครับเพื่อนกำลังดี โอ้โหเม็ดใหญ่ๆนะเม็ดใหญ่ๆเลยตัวเนี้ย เอ๊ะไปครับ คือไม่ต่ำกว่าสามพันอะอะเราตั้งป้ายไว้เลย ถ้าฟุกก็ได้สี่พันแค่นั้นเองโอ้คือคืออย่าโลภอะใช้คำว่าอย่าโลภเลย คือพอมันได้แล้วแม่งมันต้องรีบอะรีบหนีอะอันนี้ผมผมตั้งไว้ว่าไม่ต่ำกว่าสามพันอะจริงๆก็ควรพอได้แล้วแหละ แต่เราด้วยความแบบเราอยากไปต่อเราอยากเล่นไง เออโอ้เฮ้ยเผื่อฟุกครับเผื่อฟุกครับเผื่อฟุกครับเพื่อนฟุกไหมโอ้โหไม่ฟุก อืม สวยครับ เนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่ต่ำกว่าสามพัน มันมาแล้วก็ไปเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ย หน้าทองครับ เม็ดนี้ สวยครับ อือหือ มาดิสวย เฮ้ย สวย ได้อีก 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 อีกนิด เอ้ย โอ้โห ฟุกจริงจังครับ ฟุกจริงจัง อีกเจ็ดสิบบาทอะ แปดร้อยสิบสาม พอละ อีกเจ็ดสิบบาทเพื่อน จะมาหรือเปล่า เออ แค่นั้นเอง จะมาหรือเปล่า อู้ โอ้โห แต่รู้สึก จะโดนเม็ดใหญ่ๆนะ จะโดนเม็ดใหญ่ๆแบบ เออ มาดีอะ ไหวครับ สามพันห้าผมพอนะเพื่อนผมพอ สามพันห้า อย่างน้อยก็ขยับมาอีกนิดนึง เป้าของเรา สวยครับ มาดี มาดี โอ้โห เฮ้ย ว่าไงเพื่อน อุ้ย เผื่อฟุกครับ เผื่อฟุก มาดิฟุกของจริงครับ อันนี้มาแล้ว โอ้โห เอาวะ สี่พันยังไงก็ไม่เงียบ อือหือ มาดิ อ๋อ สี่พันยังไงก็ไม่เงียบอ่ะ สี่พันไม่ต่ำกว่านี้แน่นอน รอบนี้ถือว่าดีนะ เอาวะ ฟุกของจริงครับ มาแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไม่จ่ายเลย เฮ้ย โอเค อย่าทำร้าย อย่าทำร้ายกัน ขอแค่สี่พันเอง อือหือ อือ จบกัน มาดิ มาดิ อ่า สุดยอด จบสวยครับ จบจบสวย ศพนี้ สองร้อยสี่สิบสี่อะ โอเค พอละ พอเลย พอเลย จริงๆ ไม่ไปต่อแล้วนะ คือเลขก็สวยนะ สี่พันหนึ่งร้อย เรามาทุนหนึ่งร้อย กำไรก็คือ สามพันหนึ่งร้อย คิดแค่นี้ ถ้ามันมาดีนะ เพื่อนๆ คือเรา เราผม จริงๆมัน มันได้ตั้งแต่ สามพัน กว่าๆแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ปัดเศษไง แต่ยังไงก็ขอ ตั้งเป้าไปว่าไม่ ไม่ ไม่ต่ำกว่า สามพัน ก็กด เศษมันเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบปุ๊กเข้าฟรีอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าดวงมาได้อยู่นะ แต่เบ็ดยี่สิบนิ่งๆเลย พอเบ็ดสิบไม่มีเลย เบ็ดสิบ เบ็ดสิบคือเงียบ อ่ะ โอเค สาวถ้ำ กลุ่มกลุ่มหอมปากหอมคอถือว่ามี มีความฟุกระดับหนึ่ง <laughs> อ่ะ โอเค รอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย อ่ะ ขอตัวลาไปก่อนครับ กับสวัสดีครับ